ตำรวจไซเบอร์ได้ออกมาเผย สิบ กลโกงที่มิจฉาชีพ มักจะหลอกลวงหรือว่าชักชวนเพื่อเข้ามาลงทุนนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกัน สำหรับ สิบ กลโกงมิจฉาชีพที่หลอกลวงลงทุนนะครับ อันดับแรกเลยเขาจะใช้วิธีการโฆษณาด้วยคำสวยหรูนะครับ อย่างเช่น ลงทุนง่ายเห็นผลไว สอง คือการแอบอ้างบุคคลที่มีชื่อเสียงดูน่าเชื่อถือนะครับสาม คือการชักชวนลงทุนแต่ว่าไม่ได้มีสินค้าอะไรเลย เน้นไปหาสมาชิกเพิ่มการันตีผลกำไร สี่ คือการใช้ความเห็นอกเห็นใจของคน หลอกลวงให้มาร่วมทำบุญครับ ห้า คือหลอกระดมทุนถือหุ้นในบริษัท หก คือการหลอกลวงผู้ป่วยด้วยสินค้ารักษาโรคต่างๆครับ และ เจ็ด ตอนนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างยิ่งเลยในโลกออนไลน์ก็คือการหลอกให้ลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีครับ ซึ่งพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเว็บไซต์ปลอม หรือว่าหลอกให้ซื้อเหรียญคริปโต แต่ว่าไม่ได้เข้าไปในระบบกระดานซื้อขายที่ถูกต้องครับ หากต้องการที่จะลงทุนนะครับ ควรศึกษาข้อมูลให้ดี ตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปแล้วก็ติดตามข่าวสารจากทางราชการอยู่เสมอนะครับ พบเบาะแสการกระทำความผิดแจ้งได้ที่ตำรวจไซเบอร์ สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ